สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะ ก็มาอยู่กันที่แมวเกมแมวอีกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นด่านสวนสนุก ตู้ตู้ โอเค มาเล่นอันนี้ก็ได้ อุ้ยตึง สูงมาก ตึง ลูกโป่งลูกโป่งตึง ว้าย โอ้โห โคตรเจ็บอะ เอ๊ะ อันนั้นคืออะไร เราลองเดินไปดู เราเป็นแมวขี้สงสัย อันนี้รูปปั้นก่อน อุ๊ย ชนกันนี่ก็แตก เราขึ้นบันไดได้ไหม ขึ้นได้ด้วย ลูกเบา ลูกเบา เราจะมาเล่นสวนสนุกไฟฟ้าวอน โอ้โห โอเค มีอะไรให้เราเล่นบ้างไหมเนี่ย มีเต็มไปหมดเลย เราลองขึ้นอีกสิ มันมีแค่อันเดียวเหรอ มา เราลองลงอันนี้ เอ๊ะ หูลูกโป่ง ลูกโป่ง โอ้ย แตก ตกใจหมดเลยนะ โอเค อุ้ย อะไร ลูกโป่งอีกแล้ว โอเค ลูกบอล ลูกบอล บ๊ายบาย อุ้ย โอ้โห นี่นะคะ ก็จะเป็นเกมแมวเหมียงที่แสนซน เดิน 3 ปีผ่านไปก็ไม่ได้นะ มึงเดินช้าจังวะ เฮ้ย เฮ้ย อันนั้นอะไรอะ เดี๋ยวเราลองลงไปดูก่อนนะคะ แล้วสไลเดอร์ มันก็ไม่ไปสักที โอ้ ถึงทางสิ้นสุดลงแล้ว โอเคค่ะ ตะกี้เราเห็นอะไรด้วย อันนี้ไม่เข้าหรอก อันนี้ไม่เข้า อันนี้ไม่เข้า อันนี้ก็คือ แตกครับ เฮ้ย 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 แมวขี่สกูตเตอร์ได้ด้วยเหรอ อ๋อ เป็นไง แมวสุดเท่ เป็นไงวะ เป็นไงวะ มีใครเจ๋งก็แมวนี้หรือเปล่าล่ะ โอ้โห เฮ้ย เราต้องทำลายข้าวของนี่นะ โอเค เฮ้ย เฮ้ย แมวดีกว่า โอเค เดินขึ้นไป แล้วเราก็ เอ้ย อะไรเนี่ย มากระลอง อันนี้สเต็กปลาเหรอ โอเค เดินไป เดินไป เอา พัง โอ้โห แตกเปี้ย เอา อู้ นี่ ไม่มีใครเห็น โอเค ทำลายให้หมด โอ้ อันนี้ ด่านนี้น่าจะสนุกค่ะ เคสเต็กเหรอ สเต็ก สเต็ก ปุ้ง ปุ้ง อู้ กลายเป็นแมวย่าง ไม่นะไม่ โอ้โห อันนั้นน่าเล่นมากเลย ลองขึ้นไปในนี้สิ ว้าว โอเคค่ะ อันนี้ก็โดดตึงๆอ่ะ เดี๋ยวเราเล่นตรงนี้ให้หมดก่อนแล้วกัน นี่คืออะไรอ่ะ ขี้สงสัยจัง อ๋อ กระบะทราย กระบะทราย โอเคค่ะ ตรงนั้นน่าจะเป็นที่ปลูกสวนนะมั้ง โอเค เราลองเดินไปตรงอื่นดีกว่า ตึง โอ้ my god โอ้โห เห็นแล้ว เห็นแล้ว มา ทางเข้าตรง เอาทางเข้าตรง โห โอ้โห ขึ้นได้ไงเนี่ย เราว่าขึ้นไม่ได้อ่ะ ไอ้นี่ก็ แอะ แมวตายแล้วนะเนี่ย โอเค นี่น่าจะเป็นเครื่องเล่นหมุนหมดเลยนะคะ เราก็ขึ้นไม่ได้หรอกมั้ง ใครตด โอ้โห โอเค เราออกจากทางนี้ดีกว่า ผิดหวังอ่ะ ขึ้นไม่ได้ โอเค แล้วนี่คืออะไรอ่ะ ปูด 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 โอเค ทางเข้าอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ย ที่นี่ไง เราไปดูกัน โอ้โห มา ตอนเราก็สู่รายการทำลายข้าวของ แตกไหม ไม่แตกอ่ะ แตกยากจังวะ ห้องนี้สิ อันนี้ ห้องน้ำ ห้องน้ำเหมือนนั่นเลย โอเค อันนี้ก็จะเป็น ทำให้มันแตกให้หมด อุ้ย แตก นี่มึงมาแตกอะไรตอนนี้เนี่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวนะ เหมือนน่ะ เหมือนในอันที่เราเล่นเลย อ๋อ ด่านนี้เราเล่นละ ด่านนี้เราเคยเข้ามาแล้ว ออกไปดีกว่า โอเค เราออกมันก็จะเจอแบบนี้ โห มันคือสวนสนุกแห่งใหญ่หลวง บ้านหรือสวนสนุกวะเนี่ย ทำลายข้าวของ โอเค ให้มันแตกให้หมด บ้านหรือสวนสนุกวะ กระโดดจึง อุ้ย กระโดดไม่ได้แล้วสิ จะชน ชนบุรีไง <laughs> อุ๊ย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 โอ้โหอันนี้น่าจะเป็นสเต็กเนื้อไข่เจียว หรือพิซซ่าก็ไม่รู้ นี่ค่ะ โอ้โหของแพงทำลายของแพง โอ้โหแตกแตกแล้วกินได้ไหมเนี่ย สเต็กแซลมอนกับสเต็ก ปลานะคะ แตกแล้ว ไหนสเต็กแซลมอนมีสเต็กแซลมอนสเต็กปลาแล้วก็สเต็กมาการองอุ้ยไม่ใช่มาการองเฉยๆ โอเคอุ้ยแตก โอเคเฮ้ยฝั่งนี้ยังมีเหรอ แป๊บนึงแป๊บ เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะที่สังเกตจัง อันนี้น่าจะเป็นซีเรียลมาค่ะ โอเค อุ้ยมีเต็มไหมอะ แฮมเบอร์เกอร์ ไม่ค่ะกินซะดีๆ โอเคเราต้องเป็นแมวเหมียวที่เดินตามมนุษย์คนแคระเหรอ โอ้โห อันนี้ เอาตึง ตึง กระโดดโคตรสูงอะฟอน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  อ๋อ โอเคทำร้ายให้หมด ว้าวทำร้ายได้ไหม ว้าว โอ้โห นี่เลย เป็นแมวที่ทำลายข้าวของ ทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องมีแมว นี่ไง ไอ้นี้มันลงยากจังวะ อีนี่ ฉันไม่ยอมแพ้แกหรอก <laughs> โอ้ยแกต้องลงไป อ่ะอ่ะอ่ะ ไม่มีชิ้นไหน ที่จะชนะแมวได้ ฮะอ่ะอ่ะอ่ะ โอ้โหขึ้นไปทางนี้ละ นี่คืออะไรเนี่ย โอ้ โหแตกเลยอะ โอ้ my god อันนี้เคยเห็นนะ โอเคโอ้ยกระโดดขึ้นไม่ได้สิทำลายมนุษย์คนแคระให้หมดภารกิจของเรา ทำลายมนุษย์คนแคระและทำลายข้าวของที่อยู่บนโลกนี้ ไม่มีชิ้นไหนที่รอดเหลือจากแมวหรอก <laughs> ยกเว้นระเบิดปรมาณูกับพ่อแม่นั่นแหละ <laughs> อุ๊ยอันนั้นมีสกูตเตอร์นะเราเคยขึ้นแล้ว มา come on เราลองขึ้นสกูตเตอร์บ้าง เรียกว่าอะไร โอ้โหชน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 ตุ๊ดนี่แน่มันต้องชนให้ข้าวของแตกกระจาย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว เราลืมบางอย่างไปหรือเปล่าเตาไฟที่จะเผาฉันเหรอ เตาไฟที่จะเผาฉัน นี่ไงมันต้องแตกให้หมด สรุปว่าเราขึ้นไม่ได้นะ โอ้ ท้องฟ้าไกลโหด ตรงนี้ก็จะมีสวน โหเฮ้ยตรงนี้หรือเปล่าเออใช่ใช่เราลองมาเล่นดูนะคะ โหแบบเราก็ถลายไปนี่นะ ว้าว เราเป็นกระดานโต้คลื่น ลองขึ้นอันนี้บ้าง มันเร็วอะเนี่ย ปอน ลองลงไปนี่โอ้โหไม่ต้องปุ๊บโอเค ต้องเล่นอย่างนี้ เล่นให้สนุก โอเคค่ะ เนี่ย เอาขึ้นไปดิโอ้ชั้นนี้แหละที่เราแบบลงอย่างช้า ตานี้เป็นลงเร็วมากแล้ว แต่นะแต่เราเห็นอะไรบางอย่าง เราต้อง อุ๊ย กูติดแล้วโอเค โอเคเดี๋ยวเราลองกระโดดดูโอ้โห ว้าว อุ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ อุ้ยคืออะไรอะ อันนี้ก็ขึ้นไม่ได้เนี่ยหรือขึ้นได้วะลองดูดิ มันขึ้นไม่ได้ฮะ สวนน้ำหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห สวนน้ำแมวแมวแมวของฉันเหรอใครว่าจะกลัวน้ำล่ะเราลองเอาวางสกูตเตอร์ที่นี่ แล้วกูจะวางไงวะเนี่ย โอ้ my god โอเค มา หูสวนน้ำเหรอ แมวเนี่ยก็ว่ายน้ำเป็นนะจ๊ะ หูสวนน้ำค่ะ มาลองก็โดดบ้างโอ้โห สวนน้ำสนุกมาก มาดูสวนนั้นกัน เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้นี่ตรงนี้ โอเคมาเล่นต่อ ฟอนปุ๊บ ฉันเป็นแมวฉันก็ว่ายน้ำเป็นนะยะ <laughs> อันนี้นะคะ เป็นบ่อน้ำเล็กๆบ่อหนึ่ง ซึ่งเราก็ข้ามไม่ได้โอเคเราไปที่อื่นกันต่อดูซิมันมีที่ใดบ้าง ชนก่อนชนก่อนแคะ โอเค มาปอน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 อู้ชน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 ปอนปอนอู้ นี่มันชนนะเนี่ยชนบุรีไง <laughs> เนี่ย โอ้โห ลองขึ้นดิ แมวไม่ตายเลย เออความเป็นชีวิตแมวสนุกจริงๆเรามาลองดูบ้างว่าอุ๊ยอุ๊ย เอ้าโอเค ไม่มีอะไรแล้วเหรอ เราเห็นสวนอะไรกว้างๆอ่ะลองไปดูกันดีกว่า แล้วเคยมาแล้วนี่นา โอเค เอ๊ะสวนกว้างๆโล่งๆไม่มีทางเข้า โอเคค่ะ เราไปเล่นไอ้สกูตเตอร์ส่งท้ายกันดีกว่า รีบๆหน่อย มาเล่นกันต่อเว้ย โอเค โอ้อุ๊ยยังมีอันสูงอยู่ เราต้องเอาอันสูงที่สุดนะ โอเค ฟอนว้าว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 น่ากลัวจังเลยโอเคค่ะโอเคค่ะอันนี้นะคะก็จบกันไปแล้วตาม EP หน้าก็บ๊ายบาย